<laughs> โอเค สวัสดีค่ะทุกคนก็ อาจจะลืมหน้าลืมตาลืมชื่อกันไปแล้วนะคะ เพราะว่าหายไป 80 ล้านปีแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงม.6 ของเราเนาะ เป็นแบบม.6 เทอม2ด้วย วุ่นไปกับการแบบเตรียมสอบเข้ามหาลัยอย่างหนักหน่วงนะคะ ก็คือเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ว่าข้ามมันไปนะคะ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับการรีวิวหนังสือนั่นเองนะคะ นิยายที่เราเอามารีวิวในวันนี้ ทุกคนก็คงจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะคะ มันคือธีมสืบสวนสอบสวนกันอีกแล้ว ซึ่งเป็น2เล่มที่ ไม่เหมือนกันเลย คนละแนว คนละภาษา นักเขียนอยู่คนละทวีป แล้วก็เป็นนิยาย2เล่มที่เราเพิ่งอ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ และเรารู้สึกแบบชอบมากๆเลย คือทั้งคู่มีประเด็นหรือว่ามีแบบจุดเด่นที่น่าเอามาเล่ามากๆนะคะ ฉะนั้นนะคะก็ เริ่มเลย โอเค เล่มที่1นะคะ ก็คือเรื่องหน้าที่กับนาทีชีวิตเขียนโดยฮิงาชิโนะเคโงะค่ะ เล่มนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าความตั้งใจแรกที่เราหยิบมาอ่านก็คือเราจะเอามาทำเป็นโปรเจกต์จบของวิชาภาษาไทยที่โรงเรียนนะคะ คือภาษาไทยเทอมที่ผ่านมามันมีโปรเจกต์ส่วนบุคคลที่อยากทำอะไรก็ได้ แล้วเราก็ไปเห็นนิยายเล่มนี้พอดี แล้วรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรให้พูดถึงก็เลยแบบ หยิบมาอ่าน เพราะว่าจะเอามาทำงาน แต่ว่าพออ่านไปอ่านมาก็รู้สึกแบบ มีอะไรให้น่าพูดถึงเยอะมาก แล้วก็แบบจริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งเล่มที่สนุกมากๆเลย คือสำหรับเราตอนเราอ่านจบเราแอบรู้สึกว่าแบบ เล่มนี้น่าจะเป็นนิยายของเคโงะอันดับต้นๆที่เราชอบเลย คือแบบแซงแบบหลายๆเล่มขึ้นมาเลยค่ะมาพูดถึงเรื่องย่อกันก่อน ก็เรื่องนี้นะคะ พูดถึงตัวละครที่ชื่อว่ายูกิค่ะ ยูกิเนี่ยเป็นแพทย์ฝึกหัดนะคะ แผนกศัลยกรรมหัวใจและหลอดเลือดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง คือโดยปกติถ้ามีคนถามว่า อยากเป็นหมอเพราะอะไร หลายๆคนก็อาจจะตอบว่าอยากช่วยเหลือคนใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง รายได้ดี ได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่น ได้แบบใช้ความสามารถในการรักษาชีวิตคนอื่น หรือว่าแบบมันเท่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีหลายๆคำตอบใช่ไหมคะ แต่ว่าคำตอบของยูกิเนี่ย ที่ยูกิตั้งใจที่จะเรียนหมอ เพราะว่าเธอเนี่ยอยากรู้ค่ะว่าพ่อของเธอเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคที่พ่อเป็นหรือว่าความผิดพลาดทางการแพทย์ค่ะ เป็นคำตอบที่ค่อนข้างยูนิคนะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอน เรื่องนี้นะคะก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่ยูกิอยู่ประมาณม.3 ตอนนั้นพ่อเขาป่วยนะคะ ต้องเข้ารับการผ่าตัดเพราะว่าเป็นโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง แต่ปรากฏว่าสุดท้ายนะคะ พ่อของเขาก็เสียชีวิตลงค่ะ เพราะว่าพ่อเสียชีวิตในห้องผ่าตัดใช่ไหมคะ ยูกิก็เลยแบบโอเคมุ่งมั่นแล้วว่าฉันจะเป็นหมอ เพราะว่าฉันอยากเข้าไปดูว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นในห้องผ่าตัด ในห้องผ่าตัดมันมีกระบวนการอะไรยังไงที่มันทำกับพ่อของเขาอะไรเงี้ย ประจวบเหมาะกับว่าหลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตใช่ไหมคะ อาจารย์หมอที่เป็นคนผ่าตัดพ่อของเธอค่ะ หลังจากเหตุการณ์เนี้ยเขามาเป็นแฟนใหม่แม่ของยูกิ ใช่ คือเขามาเป็นแฟนใหม่แม่ของยูกิ แล้วก็กำลังจะแต่งงานกันด้วย ยูกิก็เลยมีความแบบเอะนิดนึงว่า ฮะ อาจารย์ที่ผ่าตัดพ่อตัวเองอยู่ๆมาเป็นแฟนใหม่แม่ แล้วพ่อก็เสียชีวิตอีก มันก็อดคิดไม่ได้เนาะว่านี่มันคือเรื่องที่ plan มาแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีประเด็นเรื่องแบบอะไรทางชู้สาวเกิดขึ้นหรือเปล่า เหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยทำให้ยูกิเนี่ยมุ่งมั่นที่จะเรียนแพทย์นะคะ อยากเป็นหมอ โดยเฉพาะการเรียนหมอในแผนกศัลยกรรมหัวใจและหลอดเลือด และพิเศษไปกว่านั้นก็คือเธอต้องได้เรียนกับอาจารย์คนนั้นที่เป็นคนผ่าตัดพ่อของเธอค่ะ ยูกิก็ฝึกงานไปนะคะ แล้วก็สักพักอยู่ๆก็มีจดหมายค่ะ ส่งเข้ามาในโรงพยาบาล เนื้อความประมาณว่าถ้าไม่เปิดเผยความผิดพลาดทางการแพทย์ โรงพยาบาลเจอดีแน่ ทุกอย่างมันก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือว่ามันจะนำไปสู่อะไรหรือเปล่า ซึ่งมันก็คือพล็อตเรื่องของเรื่องนี้นะคะ โอเค ถ้าพูดถึงความรู้สึกอะเรารู้สึกว่าช่วงแรกๆ เพสมันช้านิดนึง มันแบบเรียบๆเลยอะเฉยๆ ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆ คือสนุกมาก เรารู้สึกว่ามันบีบคั้นมากๆ รู้สึกว่าอยากเปิดหน้ากระดาษต่อเรื่อยๆ แล้วก็เล่มนี้ด้วยความที่ตัวละครหลักๆเป็นหมอ setting ส่วนใหญ่ก็อยู่ในโรงพยาบาล เราจะเห็นสภาพอาชีพของหมอเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเอาไปเขียนในงานโปรเจกต์จบของเรานะคะ คือเรื่องนี้มันจะทำให้เห็นสภาพการทำงานสังคมในโรงพยาบาล แล้วก็สิ่งที่แพทย์ฝึกหัดในเรื่องต้องเจอนะคะ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือในเรื่องอะค่ะ ยูกิที่เป็นแพทย์ฝึกหัดเนี่ยจะโดนเลือกปฏิบัติ ก็คือเหมือน
โอเคค่ะ มาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็คือปกติเวลาเราเรียนหมอเนี่ย เราจะเรียนทั้งหมด 6 ปีนะคะ ซึ่ง 6 ปีนี้สมมติว่าเรียน 6 ปีแล้วใช่ปะเราก็จะได้ วุฒิแล้วว่าเป็นแบบพบเป็นแพทยศาสตร์บัณฑิตจบหมอแล้ว แต่ว่าด้วยความที่การเรียนหมอมันใช้เงินเยอะใช่ไหมคะ มันต้องมีอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเรียนโรงเรียนรัฐเนี่ย แปลว่าเราจะต้องใช้ทุนคืนให้กับค่าใช้จ่ายพวกเครื่องมือเครื่องใช้ที่เราได้ใช้ไปในตอนเรียนนะคะ ก็จะต้องไปใช้ทุนอีก 3 ปีหลังจากที่จบหมอนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นแพทย์ฝึกหัดเหมือนกับยูกินั่นแหละ ก็คือไปฝึกงานทั้งหมด 3 ปี ซึ่งถ้าถามว่าเป็นหมอหรือยัง ก็คือเป็นหมอแล้วนะคะ เพราะว่าจบหมอ 6 ปีแล้ว เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่จะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เฉยๆ
แต่บางคนก็อาจจะมองว่าแพทย์ฝึกหัดดูไม่น่าไว้วางใจ เพราะว่าเพิ่งเป็นเด็กจบใหม่ ประสบการณ์อาจจะยังน้อยอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องก็จะมีหลายๆประโยคหรือว่าหลายๆซีนที่คนไข้แสดงความไม่ไว้วางใจต่อหน้ายูกิ ไม่อยากให้ยูกิมารักษา ไม่อยากให้ยูกิเป็นส่วนหนึ่งของการผ่าตัด นอกจากคนไข้ที่มองว่ายูกิไม่น่าไว้วางใจให้รักษาใช่ไหมคะ มันก็มีการเลือกปฏิบัติกันเองในหมู่บุคลากรทางการแพทย์ด้วย อย่างมันจะมีซีนหนึ่งที่พยาบาลคนหนึ่งที่เหมือนเขาพูดประมาณว่าเหมือนแพทย์ฝึกหัดเป็นภาระ เหมือนถ้าสมมติว่าสร้างเรื่องก็คงจะเดือดร้อนมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่แบบน่าสนใจมากๆว่าทำไมแพทย์ฝึกหัดในเรื่องนี้ถึงโดนมองในเชิงลบได้ขนาดนั้น แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องจริยธรรมทางการแพทย์นะคะ ก็
มันมีแบบ question mark ตัวใหญ่ๆเลยว่าตัวละครแพทย์ในเรื่องนี้ได้ทำตามจริยธรรมทางการแพทย์หรือเปล่า เพราะว่ามันมีความเอ๊ะเรื่องแบบประเด็นเรื่องชู้สาวใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าหมอในเรื่องเนี่ยเอาหน้าที่ของตัวเองมาแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองหรือเปล่า ก็จะมีการตั้งคำถามในจริยธรรมทางการแพทย์ด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นจริยธรรมทางการแพทย์ที่ตัวละครแพทย์ในเรื่องอะยึดถือแบบอย่างเคร่งครัดเลย ก็จะมีซีนที่แพทย์พยายามช่วยเหลือผู้ป่วยแบบสุดชีวิต แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้แบบดีที่สุดมากๆ เพื่อรักษาคนไข้ พอผ่าตัดเสร็จก็ไปนอนไม่ได้ เพราะว่าต้องมาดูคนไข้ก่อนว่าคนไข้มีอาการที่ดูผิดปกติไหม ต้องทำให้แน่ใจก่อนว่าคนไข้จะปลอดภัย หมอถึงจะแบบโอเค ไปพักได้ ต้องยึดถือประโยชน์ของคนไข้เป็นที่ตั้ง แล้วก็ต้องให้ความปลอดภัยของคนไข้เป็นที่หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เห็นประเด็นเรื่องจริยธรรมทางการแพทย์ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ด้วยความที่ชื่อเรื่องมันคือหน้าที่กับนาทีชีวิตใช่ปะ เรารู้สึกว่าเขาเน้นย้ำความหมายของสองคำนี้มากๆเลย คือคำว่าหน้าที่กับนาทีชีวิต คือเหมือนในเรื่องอ่ะเขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับหน้าที่ จริงๆคำถามที่น่าสนใจก็คือแบบหน้าที่นี้ต้องทำกับใคร กับคนในครอบครัว กับคนในสังคม หรือว่ากับตัวเอง และในช่วงเวลาที่ทุกๆวินาทีมีผลต่อชีวิตของมนุษย์คนคนหนึ่งอะค่ะ และเรามีส่วนเกี่ยวข้องอะเราจะยังทำหน้าที่ของเราอยู่ไหม หรือว่าแบบถ้าคนกำลังใกล้ตายจากหน้าที่ของเราเองอะเราจะยังทำหน้าที่ของเราอยู่ไหมอะไรเงี้ย มันก็มีแบบการตั้งคำถามเล็กๆที่เกิดขึ้นในหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เรารู้สึกว่าหน้าที่ของตัวละครในเรื่องอะก็โยงกับชีวิตคนหมดเลยนะ คือในเรื่องนี้ค่ะ นอกจากอาชีพหมอแล้วก็ยังมีอาชีพอื่นๆด้วย เช่นตำรวจ แล้วก็บริษัทรถยนต์นะคะ บริษัทรถยนต์เนี่ยจริงๆก็น่าคิดเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าการออกแบบรถยนต์มันไม่ได้ออกแบบมาปลอดภัยมากพอ หรือว่าครอบคลุมได้มาตรฐานมากพอ ถ้าสมมุติว่าคนเอาไปใช้แล้วเกิดความผิดพลาดทางแบบเครื่องยนต์อะ คนก็สามารถเสียชีวิตได้จากความผิดพลาดตรงนั้นได้เลยอะค่ะ แต่เราอะชอบฉากสุดท้ายตอนที่เขาตัดฉากโรงพยาบาล ฉากคนร้าย แล้วก็ฉากตำรวจนะคะ คือมันจะมี3มุมมองที่เกิดขึ้น แล้วก็จะแบบตัดชึบชับไปมา เราชอบมากๆ เพราะว่าช่วงท้ายอะซีนในโรงพยาบาลอะมันคือเหมือนเป็นการผ่าตัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ต้องมาลุ้นว่าแบบโอเค ระหว่างการผ่าตัดมันจะเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นไหม จะมีอะไรมาแทรกแซงให้การผ่าตัดมันผิดพลาดไหม แล้วตำรวจจะจับคนร้ายได้ไหม แล้วสุดท้ายเรื่องมันจะจบยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบโห น่าตื่นเต้นมากๆ คือช่วงท้ายๆเราก็แบบ ไม่นอนนะคะ อ่านอ่านอย่างเดียว เรารู้สึกว่าเล่มนี้ใครที่สนใจอาชีพแพทย์ อ่านเล่มนี้ก็น่าจะชอบมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าเล่มนี้มันค่อนข้าง inspiring มากๆ แล้วก็ทำให้คนอ่านรู้สึกแบบ fulfilling แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเล่มนี้ทำให้เราได้เกรด 4 ภาษาไทยนะคะ ขอบคุณหนังสือและขอบคุณครูภาษาไทยค่ะ ชอบมากจริงๆ คือเล่มนี้มันจะไม่ได้ออกแนวแบบสืบสวนสอบสวนขนาดนั้น มันเหมือนมันเป็นแบบส่วนเล็กๆของเรื่องเลยอะเพราะสำหรับเรานะหลักๆ สิ่งที่เราเห็นจากเล่มนี้มันคือเรื่องของแบบหน้าที่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่แบบชอบมากๆ ดีค่ะ เอาละเล่มที่2นะคะ เล่มนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะคะ คือเล่มแรกเนี่ยไม่ค่อยมี feel แบบสืบสวนใช่ไหมคะ ไม่มีเลือดสาดอะไรใดๆ อาจจะเลือดสาดบนแบบเตียงผ่าตัดอะไรเงี้ย แต่ว่า <laughs> ไม่ได้มีเกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะ เล่มต่อไปนะคะก็คือเรื่อง Murder on the Orient Express หรือว่าฆาตกรรมบนรถด่วน Orient Express นะคะ เขียนโดยอกาธา คริสตี้นั่นเองค่ะอ๋อลืมโชว์หนังสือนะคะ นี่ค่ะ เล่มเล็กๆ เล็กมากเลย ใส่กระเป๋าสะพายได้แบบง่ายๆ แล้วก็เบามากๆนะคะ เล่มนี้คือสืบเนื่องจากว่ามันมีวันหนึ่งที่เราอะไปเดินคีโนะแล้วเรารู้สึกว่าอยากได้อะไรแบบติดไม้ติดมือกลับบ้าน แล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆสักพักก็ไปเจอหมวดสืบสวน แล้วก็เจอนิยายของอกาธา คริสตี้นะคะ คือเราอะเคยอ่านผลงานของอากาธา2เล่ม ก็คือเรื่องฆาตกรรมบนลำน้ำไนล์แล้วก็ จนศพสุดท้าย ใช่ใช่ใช่เคยรีวิวไว้แล้ว เคยอ่านมา2เล่มเอง แล้วก็ได้ยินมาบ้างค่ะว่าเรื่องเด็ดของอากาธาเรื่องหนึ่งที่ควรจะไปอ่านเนี่ยก็คือเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วน Orient Express เราก็เลยแบบเฮ้ยน่าลองอ่านเนาะบวกกับว่าเราอ่ะเคยอ่านแต่ฉบับแปลไทย ไม่เคยอ่านฉบับภาษาอังกฤษเลยนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเป็น ช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้อ่านแบบเวอร์ชัน original ฉบับที่มันแบบ 90 ปีที่แล้ว คือหนังสือเล่มนี้ค่ะทุกคนอายุ 90 ปีนะคะ ตีพิมพ์เมื่อปี 1934 เรื่องนี้มันเป็นหนึ่งในซีรีส์ของนักสืบแอร์กูโปโล แอร์กูโปโลเนี่ยโดนแบบเรียกตัวไปอังกฤษ แล้วก็ต้องรีบขึ้นรถด่วนเพื่อจะไปหาใครสักคนนะคะ ทีนี้ระหว่างที่ขึ้นบนรถด่วนเนี่ยนั่งไปก็แบบมีเศรษฐีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เข้ามาร่วมโต๊ะด้วย แล้วก็พูดประมาณว่าแบบเนี่ย เขารู้สึกไม่ปลอดภัยเลย มีคนจ้องจะฆ่าผม ช่วยมาแบบปกป้องผมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโปโลเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่าดวงไม่ถูกชะตา ใช่ คือเหมือนในเรื่องอะช่วงแรกๆเขาก็ปูมาว่าแบบโปโลรู้สึกว่าเศรษฐีคนนี้ค่อนข้าง evil ค่อนข้าง wicked ดูมีความแบบชั่วร้ายบางอย่าง แล้วก็ไม่ถูกชะตา แบบดวงไม่สมพงษ์ไม่ชอบเลย ก็เลยแบบ ไม่ช่วยละกัน เพราะว่าผมไม่ชอบคุณ แต่ว่าวันต่อมานะคะทุกคน เราก็พบศพของเศรษฐีท่านนั้น เขาก็ตายจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นการตายที่อยู่ในห้องนอนเนาะ แบบตู้นอนของเขาเองนะคะ ก็เลยนำไปสู่คำถามว่าใครฆ่าเศรษฐีคนนั้น ซึ่งความน่าสนใจของเรื่องนี้ด้วยความที่setting มันอยู่บนรถด่วนใช่ไหมคะ พื้นที่มันจำกัดอ่ะ มันก็เลยมีความจำกัด ผู้ต้องสงสัยไปในตัวด้วย คล้ายๆกับพล็อตที่แบบตายในเกาะแล้วก็แบบโอเคมีผู้ต้องสงสัยแค่นี้หลายๆอย่างมันก็เลยแบบโดนจำกัดพื้นที่มากขึ้นโดนจำกัดผู้ต้องสงสัยมากขึ้นอะไรเงี้ยบีบคั้นมากขึ้นก็หลังจากที่เราได้ลองอ่านนิยายอายุ 90 ปีนะคะแบบ original ก็รู้สึกว่า ยากจริงๆค่ะทุกคนภาษามันค่อนข้างเก่าแก่แล้วก็แบบจะใช้โครงสร้างอะไรที่เราไม่ค่อยได้พบเห็นในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ อย่าง phrase หนึ่งที่เราไม่เคยเจอเลยก็คือ retire to bed มันแปลว่าเหมือนแบบไปนอน ปกติเราก็จะได้ยิน go to bed go to sleep สำหรับเราไม่เคยได้ยินเลย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าคำว่าแบบ retire จะมา ใช้กับคำว่าการไปนอนได้ ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่แบบโอเคเราได้เจอจากหนังสือเล่มนี้ เอาล่ะเมมเต็มอีกแล้วนะคะ ถ่ายทีไรก็เมมเต็มตลอดงงมาก โอเคขอดูสคริปต์แป๊บนึง ก็เมื่อกี้พูดถึงภาษาใช่ปะเรารู้สึกว่าภาษาในเรื่องนี้ก็ค่อนข้างยาก เต็ม10เราน่าจะให้สักแบบ8 7.5 8 ประมาณนี้ รวมถึงความเข้าใจเราก็ให้ประมาณ 80% ด้วยนะคะจำได้เลยว่าแบบประมาณ 3-4 หน้าแรกๆอะเราอ่าน 3-4 หน้าแรกประมาณ 3 รอบหรือ 4 รอบนี่แหละจำไม่ได้เพราะว่า ไม่รู้เรื่องอะค่ะ <laughs> แบบไม่เข้าใจว่ากำลังจะสื่อถึงอะไร ก็ถือว่าท้าทายแหละ แต่ว่าไม่น่าเกินความสามารถแน่นอน แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะทุกคน ภาษาอังกฤษไม่พอ มีภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะ ตัวละครหลักของเรื่องเราคือแอร์กูโปโลใช่ไหมคะ เขาเป็นคนเบลเยียม ซึ่งคนเบลเยียมเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาก็พูดภาษาฝรั่งเศสด้วย เรื่องนี้ก็เลย มีฝรั่งเศสเพิ่มเข้ามาอีก เราจำได้ว่าตอนเราอ่านเราก็มีแบบ translate มีโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆตัว เพราะว่าจะต้องมา translate ว่าประโยคนี้แปลว่าอะไร สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยคือเหมือนเขาแบ่ง part เรื่องชัดเจนมากๆเลยค่ะ คือเล่มนี้เขาจะแบ่งเป็น3 part หลักๆ part แรกก็คือช่วงเวลาที่เกิดเรื่อง ก็คือตั้งแต่แบบปูแรกมาเลยจนถึงตอนที่เกิดเรื่อง ช่วงที่2ก็คือช่วงสัมภาษณ์ผู้ต้องสงสัยนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้มี 12 คน ถ้าจำไม่ผิด เยอะมาก ใช่ แล้วแอกูโปโลนะคะ สัมภาษณ์ทุกคนเลย ก็คือเราจะได้เห็นการ interact กับผู้ต้องสงสัยทุกคนเลยนะคะ เราว่าก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย บางทีนักอ่านบางคนก็อาจจะแบบทายคนร้ายจาก airtime ใช่ไหมคะ แบบว่าเฮ้ยคนนี้ดูน่าสงสัย เพราะว่า airtime เยอะในเรื่องดูมีซีนมากกว่าคนอื่น อาจจะเป็นคนร้ายหรือเปล่า แต่ว่าพอมันมี part นี้ขึ้นมาเนี่ย คือทุกคนโดนสัมภาษณ์เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็ดูมี airtime พอๆกัน มันก็เลยแบบเดาไม่ถูกเหมือนกันว่าใครเด่นไปกว่าใคร แล้วใครน่าจะเป็นคนฆ่า ซึ่งมันมีเป็น10กว่าคนนะคะทุกคน คือมันเยอะมาก ช่วงแรกๆเราก็สนุก คือเรารู้สึกว่าเหมือนกับเราได้ไปแบบโอเค นั่งดูเขาคุยกัน ดูเขาสัมภาษณ์อะไรเงี้ย แต่ว่านานๆไปมันก็
เหนื่อยค่ะ แล้วก็ part สุดท้ายมันก็คือ part คลายปมนั่นเองนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราน่าจะทายคนร้ายถูก สุดท้ายมันก็ไม่ถูกนะก็ไม่ถูก ยิ่งอ่านก็ยิ่งงงว่าแบบเฮ้ยใครคือคนฆ่า คือเหมือนผู้ต้องสงสัยมันเปลี่ยนไปทุกๆแบบ 2-3 หน้า มันก็มีหลายๆอย่างที่เดาได้บ้างไม่ได้บ้าง เดาถูกบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ย ก็หักหลบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวเราชอบตอนจบนะ เรารู้สึกว่ามันก็ว้าวดี แล้วก็พอจะเข้าใจว่าโอเคทำไมเล่มนี้มันถึงเป็นที่พูดถึงมากๆ เราว้าวตอนจบไปจนถึงประมาณแบบ 5-6 บรรทัดสุดท้าย เราก็ยังแบบ อึ้งอยู่เหมือนกันว่าโอ้ เลือกที่จะจบแบบนี้สินะ แล้วก็เล่มนี้ด้วยความที่มันจะมี part ที่นักสืบสัมภาษณ์ทุกคนเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เลยคิดว่าเล่มนี้จริงๆอ่ะคนอ่านอ่ะน่าจะพอแบบตามสืบเรื่องราวได้อยู่สำหรับใครที่แบบชอบสืบชอบอยากเป็นเชอร์ล็อกโฮมส์อยากแบบไขคดีเฮ้ยเรื่องนี้ต้องเป็นแอร์กูโปโลใช่ไหมอยากเป็นแอร์กูโปโลแล้วก็แบบอยากสืบคดีไปพร้อมๆกับตัวหนังสือเราว่าก็น่าจะทำได้เหมือนกันก็น่าจะสนุกดีโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวหนังสือนิยายสืบสวนสอบสวนในวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเป็น2แนวที่แบบ สนุกทั้งคู่เลยก็หวังว่าทุกคนจะชอบหนังสือแล้วก็ชอบคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย Yeah.